สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัพเดต NBA นะครับก่อนที่จะเริ่มข่าว NBA นะครับผมขอเข้าสู่วัฒนธรรมเดิมของช่องนี้นะครับก็คือขอเล่าเรื่องส่วนตัวก่อนนิดนึงก็คือเมื่อเช้าเนี้ยผมกำลังหารองเท้าบาสตัวเองเว้ยไอ้คู่ที่เป็นของ Way of Wade เอ้ยรองเท้าบาสคู่นี้มันหายไปไหนวะวันนี้ว่าจะใส่ซะหน่อยคิดไปคิดมาอีกทีนึงอ๋อเราขายไปแล้ว หาตั้งนานบางทีก็ลืมนะผู้ชมอายุมากขึ้นแล้วมันเป็นอย่างนี้เหรอวะผมเริ่มเข้าใจแล้วอะแล้วก็เมื่อเช้านี้นะครับจริงๆผมตื่นมาตั้งแต่ตอน 7:30 นนะครับด้วยอาการที่นอนไม่หลับคือผมอยากจะถามท่านผู้ชมหน่อยคือผมอะตอนเนี้ยนอนคืนนึงประมาณ5ชั่วโมงครึ่งถึง6ชั่วโมงเว้ยแล้วมันจะมาง่วงอีกทีนึงคือตอนประมาณ11โมงแล้วผมต้องมานอนตอนกลางวันอันเนี้ยมีวิธีแก้ไหมที่ทำให้กลางคืนมันนอนแบบเต็มที่แบบผมน่ะทำความสะอาดห้องนอนเปลี่ยนผ้าปูที่นอนแล้วนะก็ยังไม่ช่วยผมก็แบบต้องเอายังไงดีวะนะตอนนี้นะครับอันนี้คือถามท่านผู้ชมเบื้องต้นนะครับแล้วก็เรื่องของคลิปเมื่อวานนี้นะครับคลิปของริกกี้ริโอจริงๆมันคือคลิปสมาชิกแล้วตอนที่ผมอัปโหลดอ่ะผมดันลืมครับว่าให้แบบเฉพาะสมาชิกดูเท่านั้นก็เลยกลายเป็นว่าคนดูที่ไม่ใช่สมาชิกเนี่ยก็สามารถดูได้นะครับแต่ว่านี่ผมปิดไปแล้วซึ่งตรงนี้เนี่ยคอมเมนต์ก็ออกมาค่อนข้างดีเลยนะครับว่าคลิปดีเล่าดีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วมันมีอยู่จังหวะหนึ่งครับก็เป็นผู้ชมที่เป็นสมาชิกนั่นแหละที่มาคอมเมนต์นะครับบอกว่าผมพูดปีผิดนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะเข้าไปแก้นะครับแล้วก็มีอันนึงซึ่งไอ้ตรงปีผิดอ่ะเป็นผมชอบพูดผิดอย่างเงี้ยแล้วก็คือเวลาปี 2009 ผมจะพูดปี 2019 ปี 2011 เป็น 2021 อะไรเงี้ยแบบมันชินปากเวลาพูดอย่างนี้ทุกวันเนาะอันนี้ขออภัยมีผิดอยู่ 2 จุดนี้แต่อีกอันนึงนะครับเป็นเรื่องที่ผมเข้าใจว่าผมเองอ่ะไม่ใช่แฟนฟุตบอลท่านผู้ชมก็รู้คือเขาบอกว่ายูเวนตุสเนี่ยคืออยู่ที่อิตาลีซึ่งผมเข้าใจว่ายูเวนตุสเนี่ยเป็นทีมอิตาลีที่อยู่ในประเทศอิตาลีเนาะแต่ว่าหลังจากที่ผมไปดูเนี่ยไอทีมที่ริกกี้รูบิโอเล่นเป็นทีมแรกนะครับแต่ในการเล่นอาชีพเลยนั่นก็คือทีมยูเวนตุสบานาโลนาแล้วพอผมเข้าไปดูในวิกิพีเดียนะครับเขาก็เขียนไว้เลยนะครับว่าเป็น Spanish Professional Basketball Club based in Barcelona คือสเปนนั่นเองมันก็เลยแบบว่าเอ้าสรุปว่ามันยังไงกันแน่คือยูเวนตุสเนี่ยมันคือชื่อเมืองใช่ไหมครับหมายถึงว่ามันเป็นแบบทีมที่แบบเป็นประจำเมืองในอิตาลีไหมหรืออะไรเงี้ยอันนี้คือผมแบบหาความรู้เพิ่มเติมเลยนะอันนี้ไม่รู้จริงแล้วผมก็ไม่ได้ว่าคนคอมเมนต์เนี่ยคือเขามาแก้ให้ผมมาถูกแล้วแล้วทีเนี้ยผมก็เลยสงสัยซึ่งตรงเนี้ยผมถึงบอกเห็นไหมครับว่าเนี่ยคือเรื่องดีการที่ท่านผู้ชมแบบมาคอมเมนต์อะไรแบบเนี้ยมันทำให้แบบว่ะมันมีเรื่องแบบนี้ด้วยมันมีอะไรอย่างเงี้ยน่าสนใจว่ะแล้วทีเนี้ยผมก็มาถามท่านผู้ชมที่ดูผมประมาณ 3-4 หมื่นคนต่อคลิปเนี่ยก็กลายเป็นเหมือนแบบว่า Google มนุษย์อะ <laughs> AI ในการแบบพูดหาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วผมเชื่อว่าการที่เราได้มาแชร์ประสบการณ์กันการได้มาแชร์ความรู้กันอ่ะมันดีนะมันทำให้แบบเราฉลาดขึ้นเนาะอันนี้ก็คือถามสำหรับคนที่รู้นะครับใครที่รู้ก็โอเคเข้ามาบอกกันหน่อยนะครับแล้วทีนี้หลังจากจบเรื่องของยูเวนตุสไปแล้วเนี่ยก็ขอเข้าสู่เรื่องของดัลลัสแมฟริกและ OKC เมื่อเช้าอย่าใช้คำว่าเมื่อเช้าเลยครับแข่ง 2:30 พ่อโอ้โห เพื่อนแข่ง 2:30 ให้ผมนอนเถอะเพื่อนผมมันไม่ชอบเลยเวลาบาสมาแข่งช่วงเวลาเนี่ยแฟนบอลเนี่ยอาจจะชอบนะแต่ผมรู้สึกว่าผมดูไม่ได้ว่ะผมตื่นมาตอนเช้าเห็นว่าอุ้ย ดัลลัสแมวริกชนะว่ะแล้วเล่นในบ้าน OKC ด้วย มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย แล้วทีนี้พอไปดูไฮไลท์อ่านมีวิเคราะห์เขาเนี่ยก็ได้มีการจดมานะครับว่าหลักๆเลยเนี่ยสาเหตุวันนี้ที่สามารถเอาชนะได้เลยก็คือ PJ Washington ที่เป็น unstoppable player คือเขายิงแม่นมากโดยเฉพาะการยิง 3 คะแนนแบบลูก้าไคลี่จ่ายบอลมาคือแบบยิงเป็นลง แล้วตรงนี้หลังจากที่จบเกมนะครับก็มีแบบพวกแฟนๆน่ะที่เป็นวัยรุ่นแบบชอบ PJ Washington มาก ตอนที่แบบเหมือนกำลังจะเดินออกจากสนาม แบบออกจากสนามเลยอ่ะไม่ใช่จากสนามบาสนะเนอะไหมแบบกำลังจะขับกลับบ้านเนี่ยก็มีกลุ่มคนแบบ PJ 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 อะไรอย่างเงี้ยผมไม่รู้ว่าจะหาภาพมาได้ไหมนะอันนี้ในรายงานเขาบอกมาอย่างเงี้ยนะครับสำหรับในเกมนี้นะครับ PJ Washington ทำไปทั้งหมด 27 แต้มยิง 23 ลงไป 11 แต่ว่าจุดสำคัญเลยก็คือตอนเริ่มต้นเกมครับ PJ Washington กดคนเดียวคือ 11 แต้มยิง 7 ลง 5 โอ้โห มัน set เลย set the tone เลยสร้างความมั่นใจให้กับทีม Dallas Mavericks ลูก้าก็บอกว่า โอ้โห วันนี้นี่มองไปที่ PJ ทีไรเวลาเขาว่างแล้วผมจ่ายให้เขานะ ยังไงเขาก็ได้แต้มเขาคือคนที่สร้างความมั่นใจให้กับทีมโดยไม่ต้องสงสัยเลย แล้วในวันนี้ต้องบอกนะครับว่าตัวลูก้าดอนชิชเนี่ยค่อนข้างที่จะได้พักในแง่ของการที่มีคนอื่นน่ะช่วยทำแต้มให้นะครับแต่ว่ายังถือบอลยังอะไรเหมือนเดิมคือตัวลูก้าเนี่ยจ่ายไปให้ใครทุกคนน่ะเล่นได้หมดยกเว้นตัวลูก้าเองคือลูก้าไม่ได้เล่นแย่นะครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ field goal ถ้าเปรียบเทียบกับเกมที่แล้วลูก้าคือน้อยลงคือยิงทั้งหมด 17 ครั้งอ่ะลงแค่ 7 ลูก แต่ว่าลูก้าก็ช่วยเรื่องของเกม rebound และเกม rebound นี่แหละคือส่วนสำคัญครับที่ทำให้ทีมชนะ อย่างที่เราทราบกันดีครับทีม OKC เป็นทีมพลังหนุ่ม แล้วก็มีคนตัวสูงอย่างเชตโฮมแกรนแต่รู้ไหมครับท่านผู้ชมครับว่าทีม OKC เนี่ยแพ้ Dallas Mavericks ในวงในแบบอย่างมากอย่างมากเลยครับดูในวันนี้นะครับในเกม Offensive Rebound ของทีม Dallas Mavericks เก็บไปได้ถึง 15 ครั้ง ในขณะที่ OKC เก็บได้แค่ 5 ครั้งเอง Offensive Rebound ก็คือเวลาทีมเราบุกแล้วเราชูตเพื่อนชูตไม่ลงแล้วเราเก็บ rebound แล้วเราซ้ำดาบ 2 ได้ แล้วการที่ทีม Dallas Mavericks เนี่ยสามารถเก็บ rebound ได้เยอะแบบนี้ พวกเขาก็สามารถเปลี่ยนมาเป็นแต้มได้นะครับโดยทีม Dallas Mavericks ในวันนี้เนี่ยได้แต้มจากการซ้ำดาบ2เนี่ยถึง 16 คะแนนแบบในวงในเลย แล้วการยิงวงในโดยรวมนะครับของทีม Dallas Mavericks เนี่ยเอาแบบใต้แป้นนะพวกเขามีความแม่นยำสูงถึง 51%ครับนี่คือข้อสงสัยครับว่าเฮ้ยทำไมทีม Dallas Mavericks ถึงชนะขนาดนี้ทั้งที่ OKC เป็นทีมพลังหนุ่มน่าจะมีแบบเนื้อออกไปแบบโดดดีกว่าขยันมากกว่า แต่ว่าจังหวะ rebound จังหวะ block out จังหวะ steal จังหวะนี้เขาเรียกว่าเป็นจังหวะแบบ hustle play ก็คือแบบเล่นด้วยความขยัน ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มักจะได้จากผู้เล่นที่อายุน้อยมากกว่า จะให้คนแก่เดินมาแล้วก็ you know what I'm saying bro come ไม่คือคนแก่มีหน้าที่ไปทำแต้มเหมือนไคลี่เออร์วิงวันนี้รอทำแต้ม quarter 2เลย แต่กับคนหนุ่มคือโอเคลูก้าเนี่ยไม่ได้เป็นคนแก่นะครับลูก้าคืออายุแค่ 25 ปีก็เท่าๆกันกับพวก OKC นั่นแหละ แต่ว่าลูก้าเนี่ยเจ็บทั้งเข่าเจ็บทั้งแขน เจ็บทั้งข้อเท้าคือจากรายงานบอกว่า คือลูก้ามันเจ็บเยอะเกินไปลูก้าเนี่ยเจ็บข้อเท้าซ้าย แล้วก็เจ็บหัวเข่าขวา แล้วก็มีข้อมือด้วย แต่ลูก้าวันนี้เก็บ rebound ได้ 15 ครั้ง แต่ว่าโอเคเข้าใจอาจจะเป็นการ rebound แบบ defensive rebound คือ rebound ฝั่งของตัวเอง แต่เมื่อเราไปดูดีๆแล้วก็ลูก้าก็ยังสามารถเก็บ offensive rebound ได้ถึง 3 ครั้งเลยนะครับ มากกว่าผู้เล่นตำแหน่งเซนเตอร์ตัวเก่งของ OKC อย่างเชตโฮมแกรนซะอีก คือเชตโฮมแกรนวันนี้ทั้งเกมนะครับ rebound ได้แค่ 8 ครั้ง ส่วนลูก้า 15 อันเนี้ยมันก็เลยแบบเอ๊ะมันเป็นเรื่องของ วิธีการ box out ในการสื่อสารอะไรอย่างนี้หรือเปล่าของทีมที่มันแบบว่ามันแตกต่างกัน เพราะในความเป็นจริงแล้วเนี่ยจังหวะโฉบจังหวะแบบเล่นแบบ hustle play แบบเนี้ยมันควรเป็น OKC มากกว่านะครับไอ้ตรงเนี้ยไม่ว่ากันเพราะผมเชื่อว่าเดี๋ยวในเกมหน้า OKC เดี๋ยวไปดูฟิล์มเนี่ยเดี๋ยวก็จะกลับมาแก้ไขได้เหมือนเดิมแต่สิ่งที่ต่อให้ไปดูฟิล์มแล้วก็อาจจะแก้ไขไม่ได้เลยเนี่ยนั่นก็คือเกมบุกของไคลี่เออร์วิงในช่วงครึ่งหลังครับตั้งแต่เจอกับ LA Clippers จนมาถึงตอนนี้นะครับไคลี่เออร์วิงมีค่าเฉลี่ยในการทำแต้มเนี่ยอยู่ที่ 21.3 แต้มเปอร์เซ็นต์ field goal ความแม่นยำอยู่ที่ 61.5% และยิง 3 แต้มแม่นถึง 52%ครับอันเนี้ยเฉพาะครึ่งหลังนะเพราะครึ่งแรกจะเล่นกาก <laughs> คือครึ่งแรกอะไคลี่เออร์วิงจะไม่ค่อยแบบไม่ค่อยทำเท่าไหร่จะให้เป็นพวกลูก้าอะไรอย่างนี้ซะมากกว่า แต่พอเข้าสู่ช่วงครึ่งหลังน่ะจะเป็นเนี่ยแหละไคลี่ time แล้วไคลี่ในวันนี้ก็สามารถทำได้จริงๆครับโดยตัวเขานะครับสามารถยิงในจังหวะสำคัญได้แล้วก็จังหวะเหลือ 39 วินาทีสุดท้ายครับไคลี่เออร์วิงสามารถยิงลูกสำคัญลง ตรงนี้ลูก้าออกมายอมรับเลยครับว่าโอ้นี่ Amazing ไคลี่เออร์วิงมันโคตรสุดยอดเลยครับที่เขาทำได้ทั้งแบบการบุกของทีมแล้วก็ช่วยให้ทีมอ่ะแบบคนในทีมอ่ะเก่งขึ้นได้ นี่คือสิ่งที่เราอาจจะไม่ได้เห็นในมุมของไคลี่เออร์วิงในฐานะของผู้นำนะครับเพราะในความเป็นจริงแล้วเนี่ยในทีมดัลลัสชุดนี้ไคลี่เออร์วิงอ่ะคอยติวแล้วก็คอยเหมือนกับว่าบอกเพื่อนร่วมทีมในจังหวะที่แบบมึงต้องมั่นใจมึงต้องเล่นจังหวะนี้นะเว้ยไคลี่เออร์วิงมาไกด์ให้เพื่อนร่วมทีมคนอื่นว่ะนี่คือสิ่งที่ลูก้าออกมาพูดตรงเนี้ยผมแบบโอ้ว่ะเป็นข่าวหรือว่าเป็น moment ที่ผมไม่ค่อยได้พูดถึงไคลี่เออร์วิงแล้วเนาะส่วนใหญ่ที่เราเห็นไคลี่เออร์วิงไคลี่เออร์วิงจะเป็นแบบ scorer ที่แบบกูลงมาสนามกูทำแต้มอย่างเดียวกูไม่สนใจอะไรใครกูไม่ทำอะไรกูแบบเป็น S ของทีมอย่างเดียว แต่การกระทำครั้งนี้ของไคลี่เออร์วิงเนี่ยถือว่าเขาได้พัฒนาตัวเองกลายเป็น leader เหมือนที่ตัวเองอยากจะเป็นตอนสมัยที่อยู่บอสตันเซลติกแล้วจริงๆนะครับแต่เมื่อพูดถึงบอสตันเซลติกแล้วเจสันเททัมก็เจสันเททัมตอนนี้อยากเป็น scorer นะแต่ว่าเฮ้ยวันนี้เจสันเททัมทำไป33แต้มนะเฮ้ยเดี๋ยวค่อยเล่าเรื่องเจสันเททัมเอาทีละเรื่องเอาทีละเรื่องกับพล สับไปสับมาคนดูเขางงกันหมดไอ้แหละกลับมาที่ไคลี่เออร์วิงตัวไคลี่เออร์วิงเนี่ยแกบอกนะครับว่าวันนี้เขาเล่นได้แล้วก็มันเป็นแบบปกติประจำอยู่แล้วแหละเพราะว่าทุกคนในทีมอ่ะเชื่อใจในตัวเขาแล้วครึ่งหลังอ่ะมันก็เป็นเหมือนหน้าที่ที่เขาต้องทำอยู่แล้ว แต่ว่าในวันนี้สิ่งที่เป็นเหมือนจุดกระตุ้นของเขาอ่ะอย่างหนึ่งเลยก็คือมีโค้ชนะครับของทีมคนนึงอ่ะเดินเข้ามาแล้วก็บอกเขาว่าเฮ้ย you wait too long นายรอช้าเกินไปต้องเล่นเลย จังหวะเนี้ยมันถึงจังหวะของนายแล้ว เพราะเมื่อเกมที่แล้วเกมที่เราเห็นนะไคลี่เออร์วิงยิงน้อยมากนะแต่ว่าไปเน้น assist ให้เพื่อนซะมากกว่า แล้วก็ไปเน้นเกมป้องกัน แต่มาในวันนี้เนี่ยในช่วง quarter ที่ 4 ต้องบอกเลยครับว่าไคลี่เออร์วิงคือพระเอกของ Dallas Mavericks เลยครับเพราะเขาสามารถทำได้ถึง 8 แต้มและ 7 assist นะครับ8แต้มและ 7 assist ใน quarter 4 quarter เดียว อันเนี้ยคือถ้าหากว่าเราตีเป็นแต้มท่านผู้ชมตีไปดิ1 assist เท่ากับ 2 แต้ม2คูณ7 14 แต้มบวกกับ 8 เท่าไหร่คือ 22 แต้มใน quarter 4นะเว้ยที่ไคลี่เออร์วิงมีส่วนร่วม อ๋อ ขออภัยท่านผู้ชม ขออภัย ผมดูช่องผิด ไคลี่เออร์วิงในช่วง quarter 4มี 8 แต้ม ยิง 4 ลง 4 อย่างเดียวครับ ไม่มี assist ครับ assist 7 assist เนี่ยก็คือเป็น assist ที่มากที่สุดในทีมในวันนี้นะครับ คือตลอดทั้งเกมมี 7 assist อันนี้ผมขออภัย ผมขอเนี่ยนอนน้อย ดูช่องผิด มันเรียงกันหลายช่องอะผมดูช่องผิดแล้วเมื่อกี้กูปูมาอย่างเท่เลย เชี่ยศรัทธาในไคลี่เออร์วิงอ่ะหายเปล่าวะ คนดูบอกศรัทธาในไคลี่เออร์วิงกูไม่หายหรอกกูหายกับมึงเนี่ยกำพล <laughs> นั่นนะขอแก้นะครับ นั่นแหละ ในช่วงท้ายเนี่ยเป็นไคลี่เออร์วิงนะครับที่ยิง 4 ลง 4 นะครับ มี 8 แต้มให้กับทีม อันเนี้ยก็เลยเป็นจุดที่บอกว่าไคลี่เออร์วิงนี่แหละ คือตัวจบยังไงก็ยังเป็นแบบตัวสำคัญนะครับ ที่จะทำให้ทีมดัลลัสแมฟเวริกเนี่ยผ่านเข้ารอบนี้และยังสำคัญมากๆ โดยเฉพาะกับรอบ final อันนี้คือเขาพูดถึง final ที่เป็นfinal conference นะครับ ไม่ใช่ NBA Final แบบรอบชิงนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไคลี่เออร์วิงอ่ะจะเป็นตัวที่แบบเหมือนเป็นตัวที่แบบคิดอะไรไม่ออกก็ให้บอลไปอยู่ในมือไคลี่เออร์วิงเลย isolation ไคลี่เออร์วิงไปเลยให้เขาแบบเป็นตัวจบไปเลย คือถ้าหมดไคลี่เออร์วิงทำไม่ได้แล้วก็คือปล่อยจอยแล้ว คือทำอะไรไม่ได้แล้วนึกออกปะคือจังหวะแบบเล่นแผนก็แล้วไม่ได้ลูก้าเซตให้คนอื่นยิงแล้วทำอะไรไม่ได้แล้ว คิดอะไรไม่ออกแล้วคือแบบนี่แหละไคลี่เออร์วิงเป็นเหมือนกระสุนสุดท้ายของทีมครับที่จะต้องทำให้ได้ แล้ว PJ วอชิงตันพอผมมาดูครับ quarter 4ยิง 4 ลง 0โอ้โห เปิดตัวอย่างเท่ แต่ไม่เป็นไร โอเค ทีมชนะก็ถือว่าโอเคนะครับ มีแฟนๆ เข้ามาตะโกนเชียร์ อันเนี้ยผมเลยเชื่อว่าไคลี่เออร์วิงน่าจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยแหละว่า ถ้าสมมุติว่าดัลลัสแมฟเวริกอยากจะชนะซีรีส์นี้หรือไม่อยากจะไปต่อในรอบ NBA Final อยากจะต่อในรอบชิงแชมป์สายเนี่ยอยู่ที่ไคลี่เออร์วิงเลยในช่วงท้ายเกมนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยบอลก็ยังอยู่ในมือของลูก้านะ อันนี้คือแค่พวกเขาทำหน้าที่คนละแบบเท่านั้นเอง ตอนนี้ลูก้าคือ leader แล้วก็ไคลี่เออร์วิงคือเป็น ace ของทีม อันนี้ต้องแยกกันนะ คือผมเห็นน้องๆหลายคนอ่ะชอบแบบเอามารวมกันว่า คนที่เป็นผู้นำของทีมต้องทำแต้มเยอะที่สุดอะไรอย่างเงี้ย คือบางทีมันไม่ใช่เว้ย ให้นึกถึงสภาพเปาบุญจิ้นกับเฉินหลง เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เฉินหลงเดี๋ยว อันนั้นชื่ออะไรนะ ชุดสีแดงๆอ่ะเจ็ดอ๋อจันเจ้าจันเจ้าเจ็ดยังงงอยู่ <laughs> ไอ้เจ็ดไม่เคยดูเปาบุญจิ้นเหรอ ไอ้เหี้ย จริงปะเนี่ยเรามาถึงจุดนี้แล้วเหรอท่านผู้ชม ไอ้เจษบอกว่ามันอายุ22มันไม่เคยดูเปาบุญจิ้นว่ะ อ๋อรู้ชื่อแต่ไม่รู้จักไม่เคยดู โอ้โห นี่เรามาอยู่จุดที่เด็กรุ่นใหม่ไม่รู้จักเปาบุญจิ้นน่ะ น้องๆที่อายุประมาณ15ถึง20เนี่ยเคยดูเปาบุญจิ้นไหมอันนี้บอกผมหน่อย แต่นั่นแหละคืออย่างนี้ คือเปาบุญจิ้น คือเป็นคนสั่งการ คือคนทำ overall อะไรได้นี่แหละ เป็นคนรวมใจ แต่คนที่เป็น ace ของทีมอ่ะ คือจันเจ้าอ่ะ คือเป็นแบบว่ากระบี่มือหนึ่งอ่ะ นึกออกป่ะ จึ้ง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 อย่างเงี้ย ไปสู้กับคนนู้นคนเนี้ยแบบทำแบบ skill play เล่นเนี่ย อันนี้คือหน้าที่ของ ace ของทีมนะครับ ต้องแยกกัน หรือถ้าพูด เอาที่แบบเด็กสมัยนี้น่าจะเข้าใจง่ายกว่านี้ก็น่าจะเป็นนารูโตะกับซาสึเกะนึกออกป่ะนารูโตะเห็นไหมเป็นโอคาเงะแบบคอยคุมหมู่บ้าน มีการสั่งแผนทำอย่างอื่น คือทำอย่างอื่นนอกจากสู้อ่ะคือต้องใช้สมองต้องคิดต้องประสานงานต้องอะไรแต่ซาสึเกะบอกกูอย่ามายุ่งกับกูกูไม่คุยกับใคร กูมีตาเดียว มีแขนเดียวกูสอนลูกมึงอย่างเดียวนารูโตะอย่ามายุ่งกับกู นะ feel นี้อานี้ผมพยายามที่จะอธิบายให้ทุก generation เข้าใจนะครับให้พยายามอธิบายอย่างนี้ก็แล้วกันนั่นแหละก็เลยไคลี่เออร์วิงเป็น ace ของทีมทีเนี้ยพอพูดถึง ace ของทีมเนี่ยเจสันเททัม วันนี้เจสันเททัมเนี่ยเขาบอกว่าเป็น performance ในการทำแต้มที่มากที่สุดในรอบเพลย์ออฟปีนี้ที่เขาได้โอกาสลงเล่น แล้วก็เป็นเกมที่เขาจะสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองลบคำสบประมาท เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยมีเสียงลือเสียงเล่าอ้าง ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งไม่ว่าจะเป็นเพจไทยอย่าง NBA Time ต่างก็บอกกันว่าเจสันเททัมเนี่ยเล่นอะไรของเจสันเททัมมาโดนคนอื่นเขาแบกไม่เห็นจะเป็น ace ของทีมไม่เห็นจะเป็นซูเปอร์สตาร์อย่างที่ควรจะเป็น แล้วในวันนี้เขากดได้ 33 แต้มเป็นยังไงล่ะพี่น้องไปดูถูกเขาบ้างโดยส่วนตัวผมแล้วก็ยังเหมือนเดิม ผมก็ยังมีความรู้สึกว่าจังหวะที่ทีมบอสตันเซลติกแบบนำเยอะบอสตันเซลติกวันนี้นำสูงสุด 23 แต้มนะครับ แต่จังหวะที่ทีมคลีฟแลนด์คาเวเลียร์กำลังไล่ตามอ่ะมันเป็นจังหวะที่เจสันเททัมยิงไม่ลงเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดสถิติ วันนี้ตอนผมไลฟ์ตอนเช้าเนี่ยผมพูดดูถูกเจสันเททัมเยอะมาก แต่ผมเองก็ยอมรับในฝีมือนะว่าเจสันเททัมอ่ะเล่นดีอยู่ไม่ได้เล่นแย่ขนาดนั้นนะครับยังเล่นดีอยู่แต่ว่า quarter ที่4นะครับจังหวะที่สำคัญที่ต้องยิงอ่ะยิง7ลง2เพื่อน แต่ไอ้ยิง7ลง2อะไรเนี่ยผมไม่ว่าเลยนะ ยิงลงไม่ลงอ่ะผมไม่ว่าเลยถึงแม้ว่าเจสันเททัมจะบอกว่า ไม่ว่าใครจะว่ายังไงผมก็แล้วแต่ครับ ผมก็จะยังคงยิงต่อไปในฐานะ scorer ของทีม นี่คือวิธีที่ผมสามารถช่วยทีมได้ แต่ประเด็นก็คือเจสันเททัมเพื่อน มึงชอบเลี้ยงเหมือนพอจอร์ดคนอื่นเนี่ยเดี๋ยวดูคนอื่นเนี่ยจังหวะแบบไคลี่เออร์วิงหรือจังหวะเลี้ยงเนี่ยเราจะเห็นถึงความแข็งแรงจังหวะ hesitation หรือจังหวะ explosive ก็คือการกระชากปุ๊บไปปุ๊บทำแต้มเหมือนเชกิลจิสมึงทำแต้มได้เจสันเททัมแม่งเลี้ยงเหมือนพอจอร์ดเลย จึงเอาหัวอะไรไปเบียดเขาปึ้งแล้วก็ไปไม่ได้ก็คืนกลับมา แล้วก็จึงปุ๊บเอาหัวอะไรไปเบียดเบียดเบียดเขาเลยไอสัตว์มึงเต้นอยู่ในผับหรือไงวะอันนี้ผมพูดตรงๆเลยว่าเป็นอคติส่วนตัว ผมดูเจสันเททัมทีไรผมอึดอัดอึดอัดมีความรู้สึกว่ามึงจ่ายบอลเถอะเพื่อน มึงจ่ายบอลไปเนี่ยแล้วมึงวิ่งตัดมา one two รับบอลแต่อันเนี้ยคือผมไปสอนเขาไม่ได้เพราะเขาเก่งกว่าผมเยอะเขาเป็นระดับโลกผมแม่งระดับตำบลอยู่บ้านโง่ๆพูดจาอะไรก็ไม่รู้ให้ท่านผู้ชมฟัง แต่อันนี้คือผมแค่อยากจะเล่าความรู้สึกของผม ท่านผู้ชมรู้สึกยังไงคอมเมนต์บอกได้นะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะได้เห็นในมุมมองที่แตกต่างเนาะแต่ผมอ่ะแค่รู้สึกว่าเจสันเททัมอ่ะเวลาเลี้ยงบอลอ่ะเขาเลี้ยงไม่หลุดหมายถึงว่าจังหวะที่แบบเหมือนพยายามจะ crossover พยายามจะ cross อย่างเงี้ยไม่หลุดส่วนใหญ่ถ้าเจสันเททัมจะหลุดเลยคือเวลา cross ปุ๊บแล้วแบบไปแบบจังหวะแรกอ่ะคือแต่เขาแบบไม่ค่อยชอบทำแบบนั้นเว้ยเขาชอบแบบเลี้ยงเลี้ยงเอาหัวไหล่เบียดเบียดแล้วก็หมุน fadeaway ยิงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเปอร์เซ็นต์มันไม่ค่อยดีว่ะผมก็ไม่รู้ว่าผมอยากให้เจสันเททัมอ่ะไปคุยกับคริสตัปพอร์ซินกิสมากเลยว่ะให้เอาไอ้ซานิสไพเนอร์คนที่คอยมาแบบว่าฟื้นฟูการเล่นของคริสตัปพอร์ซินกิสด้วยการใช้สถิติว่าแบบจังหวะยิงแบบไหนที่นายจะทำได้ปกตินายจะเคาะบอลกี่ครั้งเลี้ยงบอลข้างไหนอะไรเงี้ยเนี่ยซานิสไพเนอร์เนี่ยเพื่อนของคริสตัปพอร์ซินกิสเก่งเรื่องนี้มากเลยช่วยทำให้คริสตัปพอร์ซินกิสในฤดูกาลนี้เนี่ยเฉิดฉายขึ้นมา ผมอยากให้เจสันเททัมไปคุยกับไพเนอร์มากสำหรับคนที่งงนะครับว่าเอ๊ะเอ้ากระพลพูดเรื่องนี้ตอนไหนคลิปสมาชิกครับท่านผู้ชม 50 บาทเท่านั้น บางคนบอกว่าโอ๊ยพี่แม่ง50 บาทผมไม่มีตังค์เอางี้ สมมตินะว่าน้องเป็นเด็กม.ต้นไม่มีตังค์รวมเงินกันมาเนี่ย5คนเนี่ยคนละ10 บาท รวมกันมาให้คนหนึ่งแล้วมาสมัครสมาชิกแล้วมึงวนกันดู 50 บาทดูได้1เดือน ดูทุกคลิปนึกออกป่ะอ่ะอันนี้แนะแนวนี้เนี่ยแต่นั่นแหละกลับมาต่อผมรู้สึกว่าเจสันเททัมอ่ะเล่นแล้วผมเหนื่อย แล้วทีเนี้ยพอเจสันเททัมพลาดประมาณ 2-3 ลูกติดนี่แหละ มันก็เป็นช่วงที่คลีฟแลนด์คาวาเลียสามารถที่จะ run กลับมาได้แบบเริ่มแบบจากที่นำอยู่ 23 แต้มลดลงมาเหลือประมาณ 9 แต้มมั้งประมาณนี้แหละแล้วสุดท้ายเนี่ยโจมัสซูล่าเนี่ยก็ต้องขอเวลานอกครับแล้วก็เปลี่ยนคนถือบอลจากเจสันเททัมเนี่ยให้มาเป็นตัวจูฮอลิเดย์แล้วก็เดริกไวท์นะครับซึ่งพอเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็นว่าเจสันเททัมอ่ะไปดึงตัวประกบแทนแล้วให้คนอื่นเล่นก็เลยเล่นได้ คนที่จบสกอร์ได้จริงเนี่ยวันนี้มันกลายเป็นทางด้านของเจเลนบราวน์นะครับเจเลนบราวน์ไม่พลาดเลยนะครับเดี๋ยวขอดูสถิติแป๊บนึงเนี่ยเห็นไหมเจเลนบราวน์ในช่วง quarter 4ยิง4ลง4ไม่พลาดเลยครับแล้วเป็นจังหวะที่แบบเล่นคู่กับเพื่อนเล่นกับเพื่อนบอสตันเซลติกเด่นในเรื่องของระบบการเล่นก็ควรทำอย่างนั้นเพื่อน แต่ผมเข้าใจว่าการที่เจสันเททัมอ่ะถือบอลเล่นเองอะไรเงี้ยอันนี้น่าจะเป็นบทบาทของเขาที่ทีมสร้างมาให้ด้วยนะครับก็คือคนอื่นแบบเล่นเป็นทีมไปแล้วก็มี1คนที่แบบเวลาทำแต้มคือให้เป็นจังหวะ isolation ให้จังหวะเล่นแบบนี้ไป แต่อันเนี้ยคือเจสันเททัมไม่ได้เล่นห่วยนะครับผมกล้ารับประกันว่าเจสันเททัมโดย overall ในเกมเนี่ยเล่นดีตามมาตรฐานที่ควรจะเล่น แต่สไตล์การเล่นและอคติของผมที่ทำรู้สึกว่ามึงน่าจะเล่นในหลากหลายกว่านี้ได้หรือเปล่าวะเจสันเททัมกับเดวินบุ๊กเกอร์นี่พูดเลยผมอคติอันนี้อคติส่วนตัวนะครับแต่ไม่เป็นไรวันนี้ทีมชนะก็โอเคเพราะอะไรรู้ไหมคือใจจริงนะท่านผู้ชมผมพูดจริงๆนะผมอยากให้บอสตันเซลติกเข้าชิงแชมป์เพราะผมรู้สึกว่าบอสตันเซลติกเป็นทีมที่แบบผิดหวังมาหลายครั้งแล้ว อันนี้ผมเอาใจเชียร์นะ ผมเชียร์บอสตันนะที่ผมพูดบ่นเจสันเททัมเนี่ยไม่ใช่ผมเกลียดเขานะ แต่ผมอะแบบเหมือนบางคนบอกว่าติเพื่อก่ออย่างเงี้ยบางคนแบบหลายคนสมัยก่อนชอบมาคอมเมนต์ด่าผมติเพื่อก่อแต่เชี่ยสิ่งที่มึงพูดมาไม่ช่วยให้กูดีขึ้นเลย <laughs> เหมือนที่ผมพูดกับเจสันเททัมว่าสิ่งที่คุณติผมเนี่ยไม่ได้มีประโยชน์กับผมเลยนอกจากเอาอารมณ์มาด่าผมอย่างเดียวเหมือนกันครับผมก็เลยว่านั่นแหละไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้หยอกเล่นหยอกเล่นนะแต่สมัยนี้ไม่ค่อยมีคนมาติผมแล้วแหละเพราะเขารู้ว่าผมแม่งพูดจาซีซัวอยู่แล้วพูดไปก็มี <laughs> กลับมาเรื่องบาสต่อ สุดท้ายเนี่ยมันเลยกลายว่าเอาอย่างน้อยเนี่ยทุกอย่างไปได้ก็ยังโอเคอยู่ แล้วก็คนที่ได้รับคำชื่นชมมากที่สุดเนี่ยถึงแม้ว่าวันนี้เจสันเททัมจะทำแต้มมากที่สุดนะครับแต่โจมัสซูล่าโค้ชของทีมเนี่ยกลับให้เครดิตทางด้านของจูฮอลิเดย์จูฮอลิเดย์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเจเลนบราวน์เจสันเททัมแล้วก็โค้ชโจมัสซูล่าเนี่ยออกให้คำสัมภาษณ์หลังจากจบเกมเหมือนกันหมดเลยครับว่าวันนี้ที่ชนะได้เนี่ยเป็นเพราะการเล่นของจูฮอลิเดย์ที่เป็นระดับแบบ master class คือการตัดสินใจของเขาแต่ละจังหวะเนี่ยแทบไม่พลาดเลย รู้ว่าจะต้องให้เพื่อนตอนไหนรู้ว่าจังหวะไหนต้องเล่นเอง แล้ววันนี้ยิงแม่นด้วยเปอร์เซ็นต์ field goal 70%เป็นรองแค่เจเลนบราวน์คือเจเลนบราวน์วันนี้เปอร์เซ็นต์ field goal โดยรวมนะครับ 76% นะครับ เยอะมากเลยนะ โดยโค้ชโจมาซูล่าบอกว่าเวลาที่สั่งแผนไปเวลาที่ให้ทำตามเนี่ยจูซอลิเดย์วันนี้ทำได้เต็มที่ แล้วก็เลือกจังหวะที่แบบว่า 50-50 อะไรเงี้ยตัดสินใจที่แบบจะส่งซ้ายหรือส่งขวาเดียเขาตัดสินใจถูกแทบตลอดเลย และที่สำคัญนะครับเกมป้องกันของจูซอลิเดย์นี่แหละคือคนที่หยุดให้โดโนแวนมิเชลเล่นไม่ได้ในช่วง quarter ที่ 4 คือการที่หยุดได้นะที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าแบบปิดตายยิงไม่ได้เลย อะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับแต่เราจะเห็นเลยครับว่าในช่วง quarter ที่ 4 ในช่วงท้ายเกมเนี่ยตัวโดโนแวนมิเชลที่แบบฟอร์ม hot มาเรื่อยๆเนี่ยหมดแก๊สครับหมดแรงยิงไม่ลง เพราะว่าอะไรเพราะว่าจูซอลิเดย์ไล่บี้มาตลอดตั้งแต่ quarter 1ถึง quarter 3แล้วเมื่อนักข่าวไปถามจูซอลิเดย์ครับว่ามีวิธีการปิดโดโนแวนมิเชลอย่างไรจูซอลิเดย์บอกว่าเขาเนี่ยไม่สามารถป้องกันโดโนแวนมิเชลได้ตลอด 100% หรอกเขาไม่สามารถที่จะหยุดหรอกเพราะว่าโดโนแวนมิเชลเป็นผู้เล่นที่เก่งมากคือชมคู่ต่อสู้เลยนะเก่งมากทำได้วันนี้เล่นดี performance ดีแต่สิ่งที่เขาทำได้ก็คือเขาจะทำให้โดโนแวนมิเชลเหนื่อยให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แต่ถามว่าทำอย่างไรตรงนี้ไม่บอกขอเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเนอะเดี๋ยวจบซีรีส์ก่อนเบื้องต้นที่เขาบอกก็คือเขารู้ว่าโดโนแวนมิเชลอ่ะถนัดไปฝั่งไหนแต่เขาอ่ะจะทำให้โดโนแวนมิเชลไปเล่นอีกฝั่งหนึ่งอันนี้จูฮอลิเดย์ไม่ได้พูดตรงๆนะครับแต่จากที่ผมเข้าใจนะนี่ผมจะยกตัวอย่างนะสมมุติว่าโดโนแวนมิเชลถนัดเลี้ยงบอลด้านขวาแล้วเลี้ยงไปด้านขวาจูซอลิเดย์ก็จะพยายามให้โดโนแวนมิเชลไปด้านซ้ายหรือว่าเล่นแบบไปด้านข้างแทนอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อให้เล่นในจังหวะที่ไม่ถนัดแล้วก็เลี้ยงฝั่งที่ตัวเองไม่ถนัดเพื่อให้แบบมันเผาผลาญแรงมากยิ่งขึ้นนะอันนี้ผมเข้าใจแบบนี้นะครับแล้วก็เรื่องของการแซะบอลเรื่องของการทำให้นักกีฬาขยับอันนี้มันเป็นธรรมดาอยู่แล้วอีกอันนึงเลยก็คือวิ่งไล่ครับคือจูซอลิเดย์บอกว่าวิ่งไล่ทางด้านของโดโนแวนมิเชลให้มากที่สุดเท่าที่จะไปได้ให้เขามี space น้อยที่สุดแล้วผลมันก็ปรากฏออกมาจริงๆครับเพราะในช่วงท้ายเนี่ยคือโดโนแวนมิเชลคือยิงเปอร์เซ็นต์ยิง4ลง1ครับถึงแม้ว่าจะมีดาเลสการ์แลนด์เข้ามาช่วยบ้างแต่ว่าด้วยผลห่างแต้มที่แบบทำดีในช่วง quarter 3อ่ะที่แบบพาพุ่งกระฉูดไปมันก็ทำให้บอสตันเซลติกเอาชนะไปได้แต่ถ้าพูดแบบ overall โดยรวมนะครับถ้าแบบตัด quarter ที่ 3 ออกนะครับเกมเนี้ยถือว่าสูสีเพราะ quarter 1 quarter 2นี่คือสูสีกันมากนะครับมาฉีกแค่ quarter 3 quarter เดียวอ่ะอันนี้คือสภาพโดยรวมนะครับของวันนี้นะจริงๆมีข่าวอะไรอีกไหมเนี่ยโอ้ยยังมีข่าวของเลบรอนเจมส์ตอนนี้มีการพูดวิพากษ์วิจารณ์มานะครับว่าเลบรอนเจมส์เนี่ยควรจะลดค่าตัวของตัวเองลงถ้าหากว่าอยากจะได้แชมป์สมัยที่ 5 คือตอนนี้มีข่าวเยอะมากเลยครับว่ายังไงซะเลบรอนเจมส์เนี่ยก็น่าจะอยู่กับทีมเลเกอร์แต่ประเด็นก็คือว่าถ้าสมมุติว่าเลบรอนเจมส์ยังเอาสัญญาเดิมก็คือไม่เป็น3ปี62ล้านเหรียญหรือ2ปี104ล้านเหรียญเนี่ยเลเกอร์เนี่ยก็อาจจะยากเหมือนกันเพราะตอนนี้เนี่ยทางด้านของดิโจรัสเซลตัวสำคัญของทีมที่แฟนๆอยากให้อยู่หรือเปล่า <laughs> อยากให้อยู่ไหมที่แฟนๆเนี่ยเลเกอร์รู้สึกว่ามันอาจจะเพลย์ออฟอาจจะผีเข้าผีออกแต่ว่าก็ยังเป็น point guard ที่โอเคอยู่เนี่ยก็อาจจะไม่อยู่กับเลเกอร์นะครับตอนนี้มีข่าวเยอะเลยกับสเปอร์นะแต่ผมว่าดิโจรัสเซลไปอยู่กับสเปอร์นี่ดีมากเหมือนกันนะดีมากเหมือนกันแล้วกลายเป็นว่าเลเกอร์อาจจะเอาเทรยังมาอันนี้จากที่ดูนะครับซึ่งถ้าสมมุติว่าเลบรอนยังคงไม่ลดค่าตัวอันเนี้ย ยาก แต่ว่าเลบรอนจะยอมลดหรือเปล่า แล้วในความเป็นจริงถ้าสมมติเลบรอนยอมลดค่าตัวเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรนะครับที่จะยอม เพราะว่าถ้าพูดกันตามตรงอะเลบรอนเจมส์คือนักกีฬาที่รวยที่สุดในโลกแล้วนะครับ อันนี้คือผมไม่รู้นะปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเท่าไหร่อะไรยังไงนะ แต่ว่าจากตอนที่เขาเก็บสถิติมาเมื่อปี 2022 เราจะเห็นตารางตรงนี้ครับว่าเลบรอนเจมส์คือนักกีฬาที่ได้รับรายได้ต่อปีเนี่ยคือมากที่สุดเลยนะครับ อันดับ 2 คือเลโอเนลเมสซี่ อันนี้มันไม่ใช่แค่แบบสัญญาการเล่นกับตัวสโมสรหรือตัวทีมนะครับ แต่รวมไปถึงเรื่องของการเป็นพรีเซนเตอร์การเป็นนู่นเป็นนี่อะไรอย่างเงี้ย คือเลบรอนเจมส์อ่ะคือแบบเรื่องเงินอ่ะเลบรอนเจมส์ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วอ่ะนึกออกปะดังนั้นเขาก็เลยบอกว่าเลบรอนเจมส์จะอยากได้สัญญาแบบที่มันแบบปีละ 50 ล้านอีกทำไมถึงไม่ยอมลดราคาตัวเองลงมา เพื่อเอาเงินตรงเนี้ยไปจ้างซูเปอร์สตาร์มาเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเลบรอนเจมส์39เนี่ยมันลดค่าตัวได้อยู่แล้วไงด้วยว่ามันไม่ต้อง 50 ล้านก็ได้นึกออกปะอันเนี้ยมันก็เลยเป็นประเด็นที่เขาพูดกัน ซึ่งท่านผู้ชมคิดเห็นว่าอย่างไรแฟนๆเลบรอนเจมส์อาจจะบอกว่าเฮ้ยระดับเลบรอนเจมส์สถิติเล่นขนาดนี้มึงให้ลดค่าตัวได้ไง แต่ถ้ามองอีกมุมนึงถ้าลดค่าตัวแล้วมันประสบความสำเร็จภาพมันดีขึ้นอย่างเงี้ยมันก็ควรยอมลดหรือเปล่าแต่ถ้าพูดถึงอ่ะถ้าสมมติผมเป็นเลบรอนเจมส์ผมก็จะมีความรู้สึกว่าแล้วทำไมกูต้องลดทำไมกูต้องยอมเสียสละให้ทุกคนขนาดนั้นด้วยนึกออกไหมทำไมมึงไม่ไปลดแอนโทนีเดวิดทำไมมึงไม่ไปลดออสตินรีฟมึงไม่ไปลดแล้วทำไมต้องมาลดกูกูก็เล่นดีของกูอยู่แล้วตัดจบดีไหมเจฟโอเคเจฟบอกตัดจบเลยครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเสริมเรื่องของเจสันเททัมนิดนึงนะครับ เมื่อกี้ผมแบบพูดเรื่องแบบอันนั้นแบบเป็นน้ำเยอะเกินไป แต่ทีเนี้ยเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์นะครับ คนที่บอกว่าเจสันเททัมเล่นไม่ดีอะไรเงี้ยแบบเหมือนคนแบบผมอะที่อคติเจสันเททัมตัวนักข่าวก็ไปถามเจสันเททัมนะครับว่ารู้สึกอย่างไรเพราะก่อนหน้านี้ performance คุณไม่ดีแล้วก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์เยอะมาก ตัวเจสันเททัมเองออกมาบอกนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นคำวิพากษ์วิจารณ์แบบไหนเนี่ยเขายินดีน้อมรับนะครับอันนี้เป็นส่วนที่ดี แต่เขาก็บอกว่าตราบใดก็ตามที่คำวิพากษ์วิจารณ์นั้นน่ะเป็นกลางคือตัดอารมณ์ออกไป คือเขาใช้คำว่าบางคนอ่ะไปลงเงินเล่นเล่นมันอะไรมาแล้วมาเสียมาแล้วก็แบบมาด่ามั่วอะไรเงี้ยคือแบบถ้าแบบนั้นอ่ะมันไม่ใช่แล้วก็ตัวเขาก็เข้าใจนะครับว่าเกมที่เป็นของ Boston Celtics ตอนนี้คือแบบสื่อเองก็ให้ความสนใจทุกคนก็เข้ามาดูอะไรเงี้ยมันก็แบบมีหลายมุมมีหลายความคิดเห็นดังนั้นเนี่ยทุกคำวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยเขาไม่ได้มองว่ามันเป็นการ disrespect แต่ว่าขออย่างเดียวขอแค่แบบอย่าด่าด้วยแบบอารมณ์อะไรแบบอย่าสักแต่ด่าอะไรเงี้ยวิพากษ์วิจารณ์ได้ ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาให้ความเคารพในทุก opinion นะคือทุกความคิดเห็น แต่ว่าถามว่าเขาเห็นด้วยกับทุกคำวิพากษ์วิจารณ์ไหมไม่เห็นด้วยนะครับบางอันเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเดี๋ยวแบบนี้ไม่ใช่แล้ว การมองเกมบาสเกตบอลของคุณกับการมองเกมบาสเกตบอลของผมมันอาจจะไม่เหมือนกัน แล้วในความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าสมมติดูดีๆเนี่ยผมก็สามารถช่วยทีมได้ในมิติอื่น แบบที่ไม่ต้องทำแต้มเหมือนกันเพียงแต่ว่าคุณอาจจะยังไม่มองเห็นหรือเปล่าอะไรแค่นั้นเองประมาณนี้นะครับแล้วเจสันเททัมก็บอกว่าผมก็รู้สึกว่าคนดูแบบหลาย ๆ คนก็อาจจะแบบไม่ได้ดูเกมทั้งหมดของผม อาจจะยังไม่รู้อาจจะยังไม่เข้าใจบริบทอาจจะแบบดูแค่บางส่วนอย่างเงี้ยนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยผมเนี่ยรู้สึกโอเคผม I love every shot that I take ทุกครั้งที่ผมปล่อยบอลอ่ะผมมั่นใจว่ามันจะลง แล้วผมคิดว่าผมจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วผมก็รู้ดีว่าเดี๋ยวผมทำแบบนี้ไปเรื่อยเดี๋ยวเกมของผมอ่ะเวลาของผมที่ผมยิงลงอ่ะเหมือนอย่างวันเนี้ยที่ทำแต้มไม่เยอะเดี๋ยวมันจะมาเอง เพราะผมทำแบบนี้มาบ่อยแล้ว ผมทำแบบนี้มาหลายครั้งแล้ว ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะมีคำวิพากษ์วิจารณ์อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ผมจำเป็นจะต้องทำก็คือต้องเชื่อมั่นในตัวเองต้องมีความมั่นใจ แล้วก็พยายามสร้าง Impact ต่อทีม ในฐานะของ scorer หรือจั่นเจาให้ได้นั่นเองครับสำหรับน้องๆที่ยังไม่เคยดูปาบุญจินแนะนำให้ไปดูนะฮะ